เงือกน้อยร้อยข่าวมาแล้วครับ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญกระเช้าและของเยี่ยมพระราชทาน มอบให้แก่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากเหตุการณ์ปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ก่อการร้ายในจังหวัดปัตตานี ทำให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน 3 นาย เหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขนำในพื้นที่บ้านลางา ตำบลบ้านนา อำเภอจะนะ ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บ 3 นาย และเสียชีวิต 1 นาย และเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ตำบลกะดุนง อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ทำให้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 8 นาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญพวงมาลาหลวง และพวงมาลาพระราชทาน พระบรมสานุวงศ์ วางหน้าหีบศพของสิบเอกนิติพจน์เพชรรัตน์ ชุดปฏิบัติจรยุทธ์กองร้อยทหารราบ 2531 หน่วยเฉพาะกิจสงขลา 40 ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ จากสถานการณ์โควิด-19 ที่มีการแพร่ระบาดในวงกว้าง จังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งใน 13 จังหวัดที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการเข้มงวดในการเดินทางเข้าออกระหว่างจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาต่างได้ออกติดตามมาตรการคัดกรองการเดินทางเข้าออก ด่านตรวจบริเวณเขตรอยต่อในพื้นที่อำเภอรัตภูมิ อำเภอระโนด อำเภอเทพา และอำเภอสะบ้าย้อย พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายคุมเข้มการเดินทางเข้าออก พร้อมทั้งขอความร่วมมือประชาชนในจังหวัดสงขลางดหรือชะลอการเดินทางในช่วงเวลานี้ เว้นแต่กรณีมีเหตุจำเป็น ให้ชี้แจงและแสดงหนังสือรับรองการเดินทางต่อเจ้าหน้าที่ให้ชัดเจน จังหวัดสงขลาได้ขยายโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด-19 ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ออกติดตามตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ออกตรวจเยี่ยมศูนย์พักฟื้นชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลประกอบ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลาที่ได้ปรับปรุงอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านพรุหวาเป็นศูนย์พักฟื้นชุมชนชั่วคราว รวมทั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนาทวีนอกที่ได้ปรับพื้นที่มาเป็นศูนย์พักฟื้นชุมชนชั่วคราว รองรับผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาจนหายดีแล้วจากโรงพยาบาล และนำมาพักฟื้นต่อเพื่อรอดูอาการเป็นระยะเวลา 7-14 วัน ก่อนส่งตัวกลับบ้าน ทั้งนี้เพื่อช่วยให้โรงพยาบาลสามารถบริหารจัดการเตียงในการรองรับสถานการณ์ได้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น จังหวัดสงขลาได้กำหนดแนวทางปฏิบัติในโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 พร้อมแต่งตั้งคณะทำงานไปตรวจติดตาม และให้คำแนะนำ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาทั้ง 3 ท่าน และปลัดจังหวัดสงขลาเป็นหัวหน้าทีม แต่ละทีมต่างได้ทำงานกันอย่างเข้มแข็ง ลงติดตามการปฏิบัติงานในสถานประกอบการ โรงงานอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากการลงพื้นที่ติดตามผล ทางโรงงานได้ให้ความร่วมมือและปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นางสุริยพันธ์ ณ สงขลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ได้รับเงินพระราชทาน ขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2563 จำนวน 23 กองทุน และได้มอบให้แก่คณะกรรมการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยเยาวชน และให้มีการป้องกันปัญหายาเสพติด โดยใช้แนวทางกองทุนแม่ของแผ่นดิน ลดปัญหายาเสพติด สร้างความเข้มแข็ง พลังแผ่นดิน สร้างความยั่งยืนให้กับหมู่บ้านและชุมชน นายวงศกร นุ่นชูคัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนายวรณัฐ หนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปี 2564 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระราชปณิธาน จะทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่เป็นที่พึ่งทางใจของชาวไทยพุทธในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยในปี 2564 มีกำลังพลสังกัดกองทัพภาคที่ 4 และพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าพิธีอุปสมบทจำนวน 67 รูป ณ วัดในพื้นที่จังหวัดสงขลาจำนวน 5 แห่ง เพื่อลดความแออัดตามมาตรการป้องกันโรค และหลังจากอุปสมบทแล้วจะนิมนต์ไปจำพรรษา โดยจะไปแยกจำพรรษาอยู่ในวัดในพื้นที่ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาเป็นระยะเวลา 3 เดือน เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาร่วมกับวัดไทรงามส่งมอบความห่วงใยช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 ในเขตเทศบาลนครสงขลาภายใต้กิจกรรมข้าวกล่องปันสุขช่วยเหลือชุมชนสู้ภัยโควิด-19 เพื่อนำข้าวกล่องไปช่วยเหลือชุมชนในเขตเทศบาลนครสงขลากว่า 50 ชุมชน วัดไทรงามจะทำข้าวกล่องปันสุขวันละ 500 กล่องเป็นระยะเวลา 14 วัน โดยเมนูอาหารจะคำนึงถึงวัตถุดิบที่มีในแต่ละวัน และเน้นความสดสะอาด มีคุณประโยชน์ตามหลักโภชนาการ และถูกหลักอนามัย โดยได้รับการสนับสนุนวัตถุดิบจากผู้มีจิตศรัทธา แบบช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทั้งนี้เพื่อให้จังหวัดสงขลาผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 นี้ไปได้โดยเร็ว